ลุงไม่ได้โดนน้องอิงป้ายยาให้มาพูดนะแต่พูดจากความรู้สึกจริงๆว่าน้องอิงแตกต่างจากน้องใหม่ นะไม่ได้โดนป้ายยา แต่ยิ่งกว่าโดน <laughs> น้องอุ๋งอิง ต่างจากน้องใหม่ๆในวงอย่างไรไม่ได้เปรียบเทียบแค่เอามาพูดให้ฟังมาเล่าให้ฟังเฉยๆเอ่อมันเป็นอะไรที่เรามองเข้าไปเห็นไงว่าเออทำไมเป็นแบบนี้ทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเนี่ยใครอยากรู้ก็ตามมาดูไม่อยากรู้ก็ดูต่อไป <laughs> น้องอิงมีความแตกต่างจากน้องใหม่ๆที่เข้ามาในวงนะครับเยอะ เยอะพอสมควรนะ ลุงรวมเป็นข้อได้ประมาณสัก ห้าข้อใหญ่ๆนะครับอาจจะมีข้อย่อยด้วยข้อแรกเลยที่น้องอิงแตกต่างจากคนในวง คือน้องอ่ะเป็น นักร้องที่เสียง แปลก ศาสตร์ <coughs> คือเสียงนำ <coughs> เสียงนำดนตรีเสียงนำ เขาเรียกเสียง เด่นเสียงนำดนตรีร้องข่มดนตรีได้เสียงน้องจะเป็นแบบนั้นนะครับในข้อแรกเลยแล้วก็ ในข้อแรกอีกเหมือนกันน้องเป็นคนที่ร้องออกมาเสียงชัด ทุกตัวทุกคำร้องไงไม่อ้อมแอมไม่อึ้งอ้ำ แล้วไม่มีความประหม่าบนเวทีเลย ตั้งแต่ครั้งแรกที่มาออดิชั่นนะตอนออดิชั่นนะแต่ตอนขึ้นเวทีครั้งแรกอ่ะมีไหมมีบ้างนะมีบ้าง เล็กน้อยไม่เยอะขนาดนี้เพราะว่าที่ว่าไม่เยอะขนาดนี้เพราะว่าลุงตามน้องตั้งแต่น้องขึ้นเวทีครั้งแรกที่ปู่เจ้าสมิงพรายกรุงเทพเนาะ น้องก็ไม่ได้สั่นไม่ได้ประหม่าเสียงก็ไม่ได้พร่าอะไรนะ น้องออกมาร้องแต่อาจจะมีความตื่นเต้น คนเยอะอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคภาพรวมถือว่าโอเคเมื่อเทียบกับ ใครทำไมต้องเทียบด้วยทำไมลุงไม่น่าเทียบเลยคือถ้าไม่เทียบมันก็มองไม่เห็นความชัดเจนไงแต่ไม่ได้บอกว่าน้องใหม่ไม่ดี น้องใหม่ทุกคนมีดีเฉพาะตนทุกคนมีดีเฉพาะตนแต่น้องอิงมีความแปลกแตกต่างไงลุงถึงได้มาเล่าไง นะอย่าเอามาว่าอย่ามาเม้นไม่ต้องเทียบคือเทียบเราจะได้เห็นว่าอันไหนหนึ่งอันไหนสองอันไหนสาม ถ้าไม่มีหนึ่ง จะเอาไปเทียบกับสองแล้วเราจะรู้ได้ไงอันไหนหนึ่งอันไหนสองอันไหนสามเนาะ น้องใหม่เจ็ดแปดคนที่เอามาเนี่ยบางคนเสียงสาดเสียงดีใช่แต่ไม่มี เสน่ห์ นั้นเรียกเสน่ห์เหมือนกับน้องอิงน้องอิงเป็นคนมีเสน่ห์ขึ้นเวทีแล้วมันน่าจับน่ามองอ่ะขึ้นแล้วสะกดคนอ่ะมันมีเหมือนมีพลังสะกดคนอ่ะแต่น้องใหม่ๆหลายๆคนที่เราไปดูเนี่ยเจ็ดแปดคนขึ้นมายังไม่สะกดเลยนะครับจะมีที่ดูแล้วรู้สึกดีๆฟินๆนี่คือ น้องโซเฟียเนาะรู้สึกเออสะกดทั้งเสียงทั้งรูปร่างทั้งบุคลิกลักษณะน้องใหม่ๆคนอื่นๆก็พอไปได้แต่ถ้าฝึกแล้วพัฒนาแล้วอาจจะดีก็ได้นะครับ ประเด็นแรกคือเสียง มีมนต์สะกด คนฟังนิ่งทึ่งอึ้งไปกับน้อง แต่น้องใหม่ยังไม่มีสักคนที่มีมนต์สะกดอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือความแตกต่างที่หลักๆข้อที่หนึ่งคือเสียง ศาสตร์ เสียงมีมนต์สะกด ใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา <laughs> ข้อที่สองที่น้องมี น้องมีชั่วโมงบิน ในการร้องรำสูงมาก สูงมาก รู้ได้อย่างไร ลุงรู้ได้ยังไง ก็รู้จากการที่น้องเล่าแล้วก็ข้อเท็จจริงที่แม่หน่อยพูด น้องไปร้องเพลงตั้งแต่แปดขวบฝึกร้องฝึกรำอาจจะไม่ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ แต่ไม่ได้ ชั่วโมงบินก็ยังไม่เยอะก็เหมือนคนทั่วๆไปที่ร้องฝึกร้องฝึกรำพัฒนามาเรื่อยๆ แต่ชั่วโมงบินน้องมากินขาดกับ น้องใหม่ๆหลายๆคนก็คือน้องร้องอยู่ตลาดนัดทุกวัน เป็นเวลาเป็นปีๆอ่ะ ร้องกับพ่อไก่อ่ะ คือถ้านักร้องไปร้องตลาดนัดทุกวันวันละสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนี่ย มันจะทำให้เขากำหนด ออกการออกเสียงได้รู้จักเสียงตัวเองรู้จักลูกเล่นรู้รู้จักจังหวะอะไรเยอะแยะมากมายถึงแม้เป็นนักร้องตลาดนัด เป็นการฝึกเป็นการพัฒนาตัวนะ นักร้องคนอื่นๆเท่าที่ดูไปในทั้ง เจ็ดแปด คนน่ะยังไม่มีประวัติไปร้องตลาดนัดเลย แบบนานๆอย่างนี้นะอาจจะมีครั้งสองครั้งอันนั้นไม่ว่ากันแต่นี่ร้องนานๆเป็นปีๆอ่ะ ไปกับพ่อไก่อ่ะ แลกเงินอ่ะ ไม่มีแน่นอนนะครับเนี่ยอันนี้คือความแตกต่างทำให้น้องมีชั่วโมงบินที่สูงเมื่อมีชั่วโมงบินที่สูงขึ้นเวที จะร้องเพลงสไตล์ไหนก็สามารถควบคุม ทั้งอารมณ์ทั้งเสียงได้เพราะมันมีประสบการณ์มาเยอะไง มากพอ ก็ทำให้ เอาคนอยู่สะกดคนอยู่นะครับนี่ใครเห็นด้วยข้อนี้ก็เม้นมาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุยไว้ด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของน้อง ข้อที่สามนะครับที่ลุงเข้าไปดูแล้วมีความแตกต่างจากน้องใหม่ๆ อีกอย่างนึงคือ เขาเรียก ความเป็นธรรมชาติ ในตัวตนของน้องคือน้องออกมาหน้าเวทีเป็นธรรมชาติมีเสน่ห์ในตัวแบบ ไม่ต้องแต่งเติมอะไรมันมีเองอ่ะมันมองแล้วมันน่ามองมันแล้วมันเป็นดิบดิบเดิมๆอะไรเงี้ยความเป็นธรรมชาติบนเวทีนะสง่างามเหมือน ดึงดูดให้เราไปจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ไม่อวยแต่เป็นแบบนี้แต่น้องใหม่หลายๆคนยังไม่เป็นแบบนี้แล้วยังไม่มีจุดดึงดูดใจเราเป็นแบบนั้น เราก็ดูผ่านๆจะบอกว่ารักน้องอิงแล้วไม่ดูคนอื่นก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ แต่มันมีความรู้สึกแบบนั้นจริงๆใครมีความรู้สึกเหมือนลุงคอมเมนต์มา <laughs> นี่แหละข้อข้อที่สามก็เป็นแบบนั้นนะครับ คือน้องเป็นธรรมชาติ เดิมๆดิบๆมันเลยทำให้เราประทับใจในความเป็นตัวน้อง ซึ่งนักร้องหมอลำนักร้องรถแห่อะไรก็ส่วนมากจะเป็นแบบ ปั้นแต่งอะไรเงี้ย ทั้งลักษณะท่าทางปั้นแต่งแต่น้องไม่เลย ออก ท่าทางเป็นธรรมชาติเดิมๆคำพูดคำจาเดิมๆดิบๆแบบนั้นเลย เราถึงได้ชอบนะครับ ข้อที่สี่ ที่ น้องอุ๋งอิ๋งมีพรสวรรค์ พรสวรรค์ก็คือติดมากับตัวของน้อง น้องมีพรสวรรค์ในเรื่องความแปลกของเสียงของร่องเสียง ที่ทำให้ร้องออกมาแล้วมันเป็นเสียงหมอลำที่ แปลกอะรวมรวบกันระหว่าง จินตลาพูนลาภกับใครนะ แม่สิริพรนะเอามารวมกันอยู่ในเพลงเนื้อในเสียงเนื้อเดียวเนี่ยแหละคือทำให้มีความแตกต่างนะเนื้อเสียงมันแตกต่าง มีจุดเด่นมีลักษณะเด่นส่วนน้องใหม่ๆที่มาร้อง เสียงก็ยังยังเป็นเสียงตลาดอยู่ยังไม่มีจุดเด่นที่แตกต่างเหมือนกับ น้องอิงเพชรบ้านแพง นะที่มองเข้าไปใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> โอ้ นี่แหละคือ สิ่งที่น้องอิง ยืนระยะแล้วก็ปังดังไม่หยุดเพราะว่าน้องมีจุดเด่นมีลักษณะเด่น ซึ่งน้องใหม่หลายๆคนไม่มี ถามว่าน้องใหม่ในอนาคตจะดังหรือปังไปข้างหน้าแล้วแต่บุญวาสนาเราไม่รู้แต่ที่แน่ๆลูกสาวดังแล้ว แต่ทำตัวเหมือนไม่ดังเลยนะ ติดดินติดดินธรรมดาธรรมดา <laughs> เอามาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมการจังหวัดกาญบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงมีส่วนลดให้ นะ อย่าลืมนะ เรายังมีนัดกันที่วัดหลวงปู่สุข <laughs> คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>